สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณยายว่าง พอดีเป็นวันอาทิตย์ตั้งแต่ไปคริสต์มาสไปปีใหม่ ไปหาลูกหลาน ยังไม่มีเวลาตัดต่อหมด คือเราได้ไปเที่ยว คุณยายก็ถ่ายคลิปไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ จะตัดต่อคลิป เดี๋ยวเรามาดูตอนคุณยายปล่อยคลิปนะคะ
แม
แม่
่แม่
That's the sound your sound is the same.
ขึ้นขึ้นเขาค่ะรอบนี้
ขึ้นเขา เอาเอาเอาให้กล้องยาวหน่อย เดินขึ้นเขา
กินอิ่มเราก็ต้อง
กินอิ่มก็ต้องออกกำลังกาย เดิน
ให้ย่อยย่อยเสร็จไปกินต่อ
ให้ย่อย ไม่กินเลย <laughs> ว้าว ใส่แว่นก็มองไม่เห็น ไม่ใส่แว่นเอา อุ๊ย ไปดูกวาง อ๋ออันนี้peacock นกยูงฟาด สวย แมวรีเบคก้า อันนี้คืออะไรคะ
อะไรลูกเตีย
เขาเรียกอะไรนะคะ
เตีย
เอา explain หน่อย
กวางไง
Wow.
กวางเหรอ
Do you want me to have the camera?
ไหน
Do you want me to have the camera or do you want to have the camera?
ไม่คุณยาย can hold this.
เรเบคก้า where's your food?
ไหนอาหารให้นก Why sound different, Rebecca? ขี้เต็มไปหมดเลยผู้กวางค่ะ มีกวางปาด
ไม่กลับกล้องสิเอ้ามายังชอกลางเห็นเห็นข้างหลังด้วยนะ
เออ ดูน่ารักจังเลย
Wants food.
อ๋อ
ทำไมตรงนี้มันน่ารักจังเลยเนาะ
น่ารัก ตายอยู่ตรงนี้ตีเก้าเคยไปข้างกรอย
ไหนเรเบคก้าหนูจะถ่ายอันไหนอะ Don't take a picture, just
ถึงก็ไอเต้ข้างกรอยเอาไปเอา
just
hold Rebecca, hold it.
เยอะ มาก I know.
Now come closer, closer. <laughs> Hello, reindeer, reindeer.
Eating too much.
Uh, eating too much.
I've been eating too much.
<laughs> You eating too much.
It licked me.
I have to wash hands.
Yeah, and and, and my watch. Licked me and my watch.
Oh, God.
อาทำให้กล้องมันเหลือง
The hills are alive.
<laughs> It sound uh,
รีเบคก้าหันกล้องให้พ่อดูสิ
Okay, let's go.
Okay. Yeah, I remember this was a
Yeah, um, here.
อ๋อ <laughs>
Going to Boise.
Okay, three, two, one.
Reindeer, reindeer, deer, deer.
Three, two, one.
Are you and me selfie with the deer?
What they call this thing?
It's shower.
Rebecca.
Yeah.
อันนี้คือนกอะไรคะ อะไรคะนี่
If you do something seven
โอ้
อืม
No, I'm just thinking I was running and under the
I mean, you could do that.
Deer, deer, deer.
Oh my goodness, they're all looking at us.
Mm-hmm.
Hello, reindeer.
But they're waiting for them. Like steady. <laughs> No.
Right.
Wow.
Three, two, one, three. Like that.
Peacock, peacock.
Let go of my phone.
Oh!
อันนี้ female มันลูกเฮ้ย
อืม
Can we put some here? If there's any more left.
เออทำไมมันน่ารักอย่างนี้
I like that Bambi over there. That one Bambi.
น่ารัก
Bambi.
ไป
The peacock.
ถึงเวลาลงข้างล่างแล้วยัง
Pichu. Look at that horn thing.
ถึงเวลาลงข้างล่างแล้วยัง
Bambi. I need Bambi.
อืม
Bambi.
มีความสุขมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ ว้า ว
Touch him, see?
Should I?
อืม
I want someone to come with me.
I'll come with you, okay?
อืม
They're all gonna run away.
ไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่ามาดูสัตว์มาดูธรรมชาติ ธรรมชาติของนิวซีแลนด์ สวยมาก ทั้งเขียว ทั้งเขา ทั้งสัตว์
Running away.
ทั้งสะอาด ทุกอย่าง มีความสุข
Shall we walk down?
อืม
รู้ไหมนาน้องรีเบคก้านั่งกัน Shall we run down?
โอเค you run เอาเอา
ตรงนี้นะ ไปลงไปแล้วลูก
เอาสิ <laughs> we run
That one is not running away.
เอาไปเรา run กันสามคนสี่คนลงตัวด้วยแม่
ระวังแม่ รีเบคก้าอยู่ไปด้านข้างคุณยายฝั่งนี้
มา มาโฮคุณยายด้วยกลัวคุณยายล้มมา Can you hold คุณยาย
รีเบคก้า they're not gonna let you touch them.
They will run away นะ มาจับมือคุณยายด้วย
You run ฝั่งนี้
You you take care คุณยายนะคะ
Don't run slowly. ระวังลื่นเด้ออุ้ยลื่นแล้วเนี่ย
อ้าว เดี๋ยว take one two three walk out.
Walk out, walk out ไม่ run หรอก
ไปก็เปลี่ยนรองเท้าต้องอะไรหมดแล้วนี่มีคนขึ้นรถก็เปลี่ยนรองเท้า แบบออกออกของชาติก็ ที่ชาติไทยด้วย Your brother or sister? Huh? Oh, look. Look. Oh, look. Hmm. Beautiful. Oh, look. He's happy you touch his chin. Wow. Say bye bye to him.
Bye bye.
Bye bye. ไป <laughs> แบะ อือ
I'm getting a sensory overload. I don't know where to look.
เสร็จแล้วยัง หิวน้ำละ
ไม่น้ำมีอยู่ไม่มีใครได้กินเลย เอาไหม เอาอีกนะ มีตะกร้าหนูดื่มน้ำไหม
อืม ได้ได้ไหม Um, uh, I think about fifty bags. <laughs> Just, just a fat <laughs> crackling. And another fifty bags. All three of them, one hundred fifty. Oh, this one must be bigger. Maybe seventy bags. Everything คุณยาย pop crackling. อันนี้เราเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ไปหารถใช่ไหมอืม ถึงเวลากลับบ้านแล้วกี่โมงนี่เนี่ยเนี่ย fifteen minutes to three อันนี้แกะดำแพะดำอ๋อ Why you run away แพะแกะ แกะดำ แกะดำ <laughs> โอ้
One saying, one's nodding when you said, do you look like
เดินไปหารถจ้า มันสวยไปหมดเลยทุกคน ต้นไม้ใหญ่สูงป๊าดว้าว ดูต้นไม้ เขียว เขียว เขียวสวย ร้อนละ เดินจนหอบ เดินจนเหงื่อแตก เหงื่อแตกไหมรีเบคก้าร้อนไหมคะ
Yes.
เออ
โอ้ Kids Corner
อะไรทุกคน
ไม่ต้องไปหรอก Kids Corner มา Are you going?
กระต่ายอยู่ไหนกระต่าย
ไม่ไม่น่าถึงนะ
คิดคนใครคิดคนเนี่ยโอ้ สวยอีกแล้วแวะมาอีกน้ำใส
Oh, here.
น้ำ
อ่ะไป
ใสจนเห็นพื้น นี่เหรอคิดคนแน่อืม
Rebecca, be careful, please.
Mummy, mummy, mushroom.
โอ้ mushroom มาดูสิ
มันเห็ดอะไรคะ
mushroom
ยายดูสิ
Mushroom.
ไหนให้คุณยายส่องสิ
อันนี้เห็ดเบื่อ
คุณยาย
อุ้ยเห็ดเพิง เห็ดพึ่ง
คุณยายบอก อู้อย่าจับเด้อ
อืม เห็ดพึ่ง
เห็ดผึ้งนี่มันกินได้หรือไม่ได้
เห็ดกินได้มั้ง นี่เห็ดพึ่ง เห็ดกินได้ กลับบ้าน มันไม่ใช่เหมือนไอ้ สวนสัตว์นะ มันเป็น ที่ให้คน มาเที่ยวนั่งปิกนิกสวยๆ แต่อันนี้มันรวมทั้งสอง สองสองอย่างสวนสาธารณะ สาธารณะกับสวนสัตว์
เหมือนสวนที่เขาสงวนไว้
เหมือน เหมือนป่าสงวนที่แบบสะอาดที่สุด
อ่า
น่าเที่ยวที่สุด คุณยายก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ ไม่เคยคิดว่าอยากจะมาดู อยากจะมาเที่ยว
นี่นี่นี่เราเดินตรงนี้ไปข้ามรถดีกว่า
เหรอ
ได้
เหรอ จริง
ไปได้
This is the spot where the baby
Shall we honey shall we go through the log
เดี๋ยวให้คุณยายเดินก่อนนะ
Mommy, hold this please.
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเดินก่อนนะ
ไปโฮตะคม
น้ำเอาเดี๋ยว
ให้คุณยายไปก่อน
ตัวลื่น อันนี้เค้กนะนะร็อกนะเค้กนะ ได้แล้ว ให้คุณยายจับแขนไหมคะ ให้ให้จับไหม เดี๋ยวคุณยาย เดี๋ยวคุณยายปล่อยลงแรงนะ คุณยายให้
I think if we fall, we'll be famous. The most embarrassing moment.
And more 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 view.
Thank you.
More subscribe.
<laughs> More subscribe, more follow,
More follow.
follower. ไหน อันนี้ก็ hydrangea
อันนี้
ว้าว
ดอกไฮธรรมชาติ
อืม pretty ไป
Two.
นี่ไปฝั่งนี้ ยาย
Yeah. Okay.
อ๋อ จะคลอดเหรอ Are we have is she having egg?
Like
Laying egg นะ Don't
cover baby.
Don't honey he uh
Yeah yeah cover the baby. What's that, Mama?
<laughs> Nothing.
Red bunny.
ไหน bunny อยู่ไหน
Can you go down to red velvet?
นี่นกอะไรนี่สวยจังเลย
ไม่ดูนะ
ป้าไปดู bunny เดี๋ยวเรากลับบ้านมาไหนไหนรีเบคก้า bunny อยู่ตรงไหนคะป้าไฮเดรนเจอร์
Ah, over here, over here.
How to
Open it, open
Push,
open darling?
it.
push, push. Push hard.
Oh, okay. ไหนบานอยู่ไหนเดินจับจะมองจะมองจะมอง
Wow, beautiful flowers.
อืม
Hydrangea.
อืมอืมไม่ไม่สีนะ
Babies!
เดี๋ยว darling.
Babies!
Yeah. ดอกไม้
ดอกไฮเดรนเจ
งามหลาย งามคัก
งามหลาย งามหลาย สวยๆ ดอกไม้ เหมือนพลาสติก แต่มันไม่ใช่นะ มันดอกจริง เป็นพุ่มเลยค่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะไป ไหนเห็นไหมกระต่าย เห็นหรือยัง Maybe they're not around anymore.
What? Oh yeah. I see I saw a bunny, but it was just a rock.
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูป ให้
Birdie! Hello!
See some bird noises?
I never see lotus in New Zealand.
Huh?
Lotus?
Mm.
Lily, Lily lotus or
Thank you. Lotus.
lotus lily?
Dragonfly.
ไหน
Dragonfly on there.
เล่นโอ
On the...
อ๋อ
Can you see it?
อือฮึ
อืม
The what? Oh,
A
a mouse? Yeah.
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 Oh,
Wow.
oh, there was a mouse.
Gone now. It's gone now.
It's hiding.
Turtle.
นกอะไรล่ะน่ะไก่ไง Huh?
Look, chicken.
Look what how different chicken looks lovely.
Chicken.
<laughs>
That's the cutest chicken I've ever seen.
Yeah.
Wow, you're so beautiful.
They look like they have no ribs.
You fat like me. <laughs>
ค่ะ
Look, chicken.
โอ้นี่ไง อันนั้นหายไป
มันไม่ใกล้น้ำตรงกลางมันเปลี่ยนกล่องโอเคก่อน
Turtle.
โอ้ยอยู่ข้าง
안녕하세요.